นี่ครับก็เป็น โอ
ใช่ทีวีนี่
้นี่ กาแฟนะครับมีกับข้าว อ่า ครับนี่ก็อยู่ที่ตู้เสบียงนะครับก็เป็นเคาน์เตอร์เล็กๆคล้ายๆรถไฟจีนนะครับก็จะมี นี่ครับนาซิโกเร็งนะฮะนาซิโกเร็งก็คือข้าวผัดนะฮะอันนี้นาซิเลมะนะครับก็เป็น ข้าวมันมะพร้าวกับไก่นะครับผมก็ซื้อไปครับ แล้วก็นี่หมี่วุ้นผัดนะฮะ ภาษาภาษามาเลยก็เรียกบีวุ้นนะฮะแล้วก็มี แซนด์วิชนะครับแล้วก็มีเครื่องอบนะครับแล้วก็มีน้ำขายนะครับ
Sama tak gerabak dia apa ke?
เราผมก็ซื้อมานะครับเดี๋ยวไปชิมกัน นะครับมีน้ำดื่มมีอะไรนะ ครับ นี่ก็เป็นเคาน์เตอร์นะครับ ครับนี่ก็ที่ซื้อมานะครับก็เป็นข้าวนาซิเลมะ นะฮะก็คือนาซิเลมะก็คือ ข้าวมันนะฮะมันมะพร้าวนะฮะแล้วก็ นี่ก็มีโรยไข่เจียวมาหน่อยแล้วก็นี่เป็นแกงไก่นะครับเดี๋ยวชิม ข้าวมันก็หอมดีครับ อยู่บนรถไฟนะครับ โอ้นี่เข้าอุโมงค์ นะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาชิมกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ ข้าวก็ กินไปแล้วครับส่วนหนึ่ง โอเคนะฮะ ชาติใช้ได้ อืม ตรงนี้เหมือนเป็นพริก พริกแบบซัมบาลนะ อืม ออกหวานหวานนิดๆคล้ายๆน้ำพริกเผาอ่ะ แต่ก็มีความต่างยังไม่ถึงกับใช่ แต่กินกับข้าวมันแล้วอร่อยดีอะ แต่เป็นนาซิเลมะที่ไม่ได้ใส่ถั่วทอดกับ ปลาจิ้งจ้างทอดมาด้วยครับ อ๋อ อยู่บนรถไฟครับ มุ่งหน้าสู่ อ่าเมืองอีโปครับผมที่เป็นจุดหมายปลายทางในวันนี้นะครับ